สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ตำสายบัวใส่เล็บมือนางแล้วก็กุ้งเผากุ้งหรือกุ้งย่างเพื่อนจ๋าวันนี้มาเต็มคาราเบลเพื่อนจ๋า หน้าผมเพื่อนจ๋าเต็มเต็มคาราเบลวันนี้ลูกลูกชายไม่อยู่เพื่อนจ๋าลูกชายกลับกรุงเทพแล้วเมื่อวานนี้ ไปส่งลูกชายกับกทมแล้วจ้าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองเด้อ วันนี้ก็ฟรีสไตล์มาก ฟรีสไตล์ คนเดิม นางฟ้าพาแซบได้แต่งตัวแต่งหน้าแล้วจ้าเพื่อนจ้ามาเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเพื่อนจ้าตอนลูกอยู่มาแต่งไม่ได้ เพื่อนจ้าตอนลูกเพิ่นอยู่แต่งไม่ได้คือประมาณว่าเป็นฟ้าว ลูกชายเขารีบเขาหิวแล้วก็ต้องจัดเมนูอะไรให้เขาแต่เช้ารีบจัดเนาะ หน้าตาก็บ่ได้แต่ง ก็ตามที่เห็นตามสภาพเพื่อนจ้ามาเด้อเหมือนเด้อ ตามตามที่เห็นนี่จ้ามา จัดกันเลยจ้าเพื่อนจ๋าอย่ารอช้าเด้อวันนี้ ตำตำไม่ใช่เรียกว่าอะไรตำสายบัว นี่สายบัวตำสายบัวเล็บมือนางเพื่อนจ๋าจะว่าตำมั่วก็ได้เด้อเพราะว่าอะไรเส้นมะละกอก็ใส่ อือหือมันซีดซาดเพื่อนจะมาจัดเลยจากคำแรกเด้อ อือหือ อือ อือหือ แบบ อือหือ เออตำสายบัวนี่ก็แซ่บเหมือนกันนะตำครั้งแรกของเพื่อนจ๋า อืมอืม เข้า อืมอืม เล็บมือนาง เล็บมือผู้สาว เล็บมือผู้สาว อืม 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 มันใช่ ถึงตัว อืม อืม มา ตอนแรกกุ้งนี่ว่าจะ กินกับน้ำจิ้มเพื่อนจ๋า กุ้งว่าจะกินกับน้ำจิ้มเด้อ เอาไปเอามาไม่ทันแล้วหิว หิวข่อยหิว ข่อยหิวข่อยหิว เออวันนี้ตำส้มตำอร่อย อืม กุ้งเผา ผักกาด อืม รดน้ำมันเนี่ย อื สายบัว เข้ากัน กินกุ้งปะ กุ้งเผา โอ้ยหัวกุ้งเนี่ยมันมาก โอ้โห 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 โอ้โหอือหือ จุ่มน้ำส้มตำ อืม ดีงาม ถั่วพู ผักกาดขาว ผักชีลาว นี่ไง เอาใส่ไว้เฉยๆให้มันเป็นสีเขียว โอ้ยเพื่อน ดู หัวกุ้งฉัน อุ้ยซื้อมาเมื่อวานนี้ มัน อืม อืม ตำมั่วตำซั่ว อืม ฟิน วันนี้นั่งได้เพราะว่า อากาศมันเย็นหน่อยหนึ่งเพื่อนจ้าบ่ฮ้อนแล้วก็ยุงก็ไม่ค่อยมีด้วย ยุงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เท่าไหร่เน้นว่าไม่เท่าไหร่ว้ายเฮียว้าย มันลื่น ขออนุญาตสดแล้วกัน อืม อืม อืมอืม อืม อยู่กับลูก อืม ใช่มะละกอ ลีโอไปไหน ลีโอไปไหนไม่เห็นลีโอเลย อืม อืม ลูกชายกลับแล้วก็คิดหอดเหมือนจ้ะ ลูกชายเขากลับแล้วก็คิดถึงมาใหม่สงกรานต์เพื่อน มาใหม่สงกรานต์ ปิดเทอมหน้า ไอเราก็คิดถึงไอเราก็ว้าวุ่น คิดถึงลูกชายน้อย แล้วมันยังปวด อืม อืม กระดูก อืม ตำสายบัว ขึ้นเขา โอ้ยลงไป ไม่ มากันนี่โทรศัพท์แม่จะล้มสิงโต ไข่กุ้งมะม่วง โอ้ยพ่อแมน ลูกก็ได้โอ้ย ลูกก็ได้ ลูกหมา ลูกสองขาเมื่อแล้ว เดี๋ยวลูกหมาเพื่อนจ้ะ ท้องอีกสองตัวนี่จื้อบัน อืม อืม แซ่บ มะเขือเทศราชินีเพื่อน ชอบชอบ หวานอมเปรี้ยว เอ้า อวบ อืม กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งสิบเอ็ดตัว อืมมันมัน ไม่จะกินกุ้งเผาอ่ะ อืม หม้อไปไหนอ่ะหม้อ หม้อ หม้อหม้อ หม้อไปไหนเนี่ยไม่เห็นหม้อเลยนะ จุ่มน้ำลงไป ว้า อืม กลัว สับ อย่าทะเลาะกันโอ้ไม่ต้องทะเลาะกับน้อง โน โนไม่ทะเลาะกับสิงโต อืม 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 หม้อไปไหนเนี่ย อืม อืม นี่คือราชินี อืม นี่ไง ไป แซ่บ อืม อืม ไป ไป นี่ลูกกุ้ง อืมลูกอม หม้อไปไหนวะ อืม มะเขือราชินีอร่อยมาก ชอบเด้ เอาเปรี้ยวๆ อืม มันก็มีแค่นี้โอ้ โอเคค่ะเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วเด้อ ถ้ากินไม่สุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ